เอ้า จำกูได้บ่ ซุมกลุ่มอีจัน เสื้อแดงนะ ซุมนักกล้าทั้งหลายแหละ รู้จักคนซื่อบักชัดเจนอยู่สกลนครบ่ อยู่ตรงข้ามบ้านกูนะ ร้านซ่อมเก่าแกนั่นแหละ แล้วซุมไปพังลาดหลุมแก้ว ลูกโทรเคลียร์กับมันด้วย มันใจซ้ำซุมไปอยู่ลาดหลุมแก้ววะ กับกลุ่มอีจันวะ ซุมขึ้นปราศรัย ซุมคอยโอนเงินให้สู คดีสงครามโลกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 บ่ทันได้จบ สูอยู่ซื่อก่อน ให้กูตายซะก่อน สูค่อยเฮ็ดกันอีก กูบ่อยากไปฆ่าคน เพราะว่าหมู่กูเป็นทหารอยู่ค่ายประจักษ์ แล้วก็ตีพง อยู่สกลนครหลายๆ ซะ เด้อ ชัดเจนนะ โอ้ย เก่าแล้วก็ซุมหมู่เฮาเด้อ สองนิ้วเด้มื้อนี้ เหตุเกิดตอนเฮาเฮ็ดงานอยู่ยูทีวี สื่อท้องถิ่นจังหวัดอุดร เรียนจบนนทบุรีของแท้ เดี๋ยวสิแชร์ไปลาดหลุมแก้วนะ ถ้ารับโทรศัพท์เลยนะ เฮ็ดงานอยู่ธนาคาร ธ.ก.ส. นะ นะ มันอยู่สกลนครเลย ซุมลาดหลุมแก้ว แล้วกลุ่มอีจัน เอาเบอร์ออกมาเลย ในเกมขับรถอะ